สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทางสถานีวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับพี่น้องครับในตอนที่ผ่านมาพี่น้องได้รับฟังเรื่องราวของพฤติกรรมของคนตำบลลูดหรือคนตำบลสะดูมนะครับว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไรอัลลอฮ์เล่าเอาไว้ในอัลกุรอานแล้วเสร็จแล้วอัลลอฮ์ลงท้ายเอาไว้ใน3อายะห์ในสุเราะห์อัลอารอฟนะครับ ในสุเราะห์ในสุเราะห์อัลอารอฟในสุเราะห์อันนัมลูนะครับแล้วก็ ใน สุเราะห์ อารอฟนะครับอันนัมลูนะครับแล้วก็สุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์เนี่ยพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงท้ายเอาไว้ว่าหนึ่งเป็นกลุ่มชนที่ เป็นกลุ่มชนที่สุรุ่ยสุร่ายเปลืองเนื้อเปลืองตัวเป็นกลุ่มชนที่โง่แล้วก็เป็นกลุ่มชนที่ <coughs> ละเมิดนะครับทีนี้ มาดูนะครับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เล่าเอาไว้ถึง กลุ่มชนของนบีลูตอีกอย่างไรนะครับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า วาลูตอน อาไตนาหูฮุกมันวะอินมันวะนัจญัยนาหูมีนัลกอรยะติลละตีกานัต ตะมุลุลคบาอิสนะครับอัลลอฮ์ได้เล่าเอาไว้ว่าวาลูตมุฮัมมัดลองพิจารณาดูนะว่านบีของอัลลอฮ์ก็มีอีกคนหนึ่งนะที่ชื่อว่านบีลูตเนี่ยนะครับที่เราได้ให้ฮุกมันได้ให้ ฮุกมได้ให้การตัดสินได้ให้ความปราณีตนะครับวิทยาปัญญาวิชาการกับเขาวานัจญัยนาหูมินันกอรยาติลละตีกานัตตะมาลุนคอบาอิซาและเราก็ได้ให้เขาเนี่ยปลอดภัยคือให้นบีลูตเนี่ยปลอดภัยนะครับ ใครที่จะมากระลิ่มกระเหลี่ยมากระยิมยิ้มย่องก็อัลลอฮ์ก็พิทักษ์รักษาไว้อัลลอฮ์ก็บอกว่าเราได้ให้นบีลูตเนี่ยนะปลอดภัยจากตำบลซึ่งตำบลนั้นเนี่ยชาวตำบลนั้นเนี่ยเราเรียกคำว่าตำบลนะเนี่ยอันนี้ในศาสตร์ของบาลากอเลยก็เรียกอิตลากนะครับอิตลาก อิตลากุลมะฮัลวะอิรอดะตุลฮาลนะครับก็คือพูดถึงมะฮัลพูดถึงตำบลแต่ว่า สิ่งที่พระองค์ทรงต้องการก็คือว่าพระองค์ทรงต้องการที่จะพูดถึงสภาพการของคนในตำบลนั้น นะสภาพการของคนในตำบลนั้นแต่อัลลอฮ์เรียกตำบลว่าอัลลอฮ์ให้นบีลูตเนี่ยปลอดภัยจากพฤติกรรมของตำบลนั้นนะครับแต่ก็คืออะไรพฤติกรรมของคนตำบลนั้น นะครับ หลังจากนั้นพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาก็บอกว่าตำบลนั้นมีพฤติกรรมอะไรกานัตตะอามาลุลคอบาอิซา ว่าเป็นชาวเป็นตำบลที่คนที่อยู่ตำบลนั้นเนี่ยเป็นคนที่ทำแต่ความสกปรกคอบาอิส คอบีซะย้ำคอบาอิสนะครับพหูพจน์ของมันทำแต่ความสกปรกซกมกโสมมเนี่ยอินนะฮุมกานูเกามันซูอินฟาซิกีนเนี่ยและอัลเลาะห์ก็มาบอกถึงพฤติกรรมของชนกลุ่มนั้นคนที่อยู่ในตำบลนั้นว่าเป็นคนที่อะไรกามุนเซาอินเป็นคนเลวฟาซิกีนเนี่ยเป็น คนชั่วอันนี้อยู่ในอายะที่74กับ75ของสุเราะห์อัมบียะห์นะครับและอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกว่าอัดคอนนาฮูฟีเราะห์มะตินาอินนะฮูมินัสซอลิฮีนแต่เราได้เอาโน้เนี่ยเอาไว้ไหนเอาไว้ในพระเมตตาของเรานะอินนะฮูมินัสซอลิฮีนที่เราเอานัวไว้ในความเมตตาของเราก็เนื่องจากว่านัวนั้นเป็นคนซอและห์ เห็นไหมครับ นัวนั้นเป็นคนซอและห์อัลลอฮ์ก็ดูแลมานะครับอ้าวจากตรงนี้เองเนี่ยอายะอัลกุรอานนะครับที่ได้เล่ามาเนี่ยนะครับ 2-3 อายะเนี่ยเป็นอายะที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ชี้แนะนะเป็นอายะที่ชี้แนะไปถึง ตำบลนะชี้แนะไปถึงชนิดของตำบลเนี้ยนะครับว่าซึ่งเป็นตำบลที่ ตัรฟะดูนะอัลลซีนะ ยะตะตอฮารูนะฟีฮามินฟะวาฮิชิฮิมวะจรออิมิฮิมบอกว่าตำบลเนี้ยนะถือว่าเป็นตำบลที่อะไรบรรดาคนที่เขามีความสะอาดคือไม่มีความคิดแบบนี้เนี่ยนะไม่ใส่ใจในเรื่องราวพวกนี้ไม่สนใจแล้วก็มีความรังเกียจขยะแขยงในเรื่อง ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะปฏิเสธนะปฏิเสธจากความซกมกความโสมมแล้วก็อาชญากรรมของคนพวกนี้นะฟะกอต ตะกัรรอตอัลอาดีตมินันอายะห์ก็อายะต่างๆมากมายเลยในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นได้เล่าถึงพฤติกรรมของคนพวกนี้เอาไว้ซึ่ง แล้วก็อะไรเล่าเอาไว้ถึงว่าการปฏิเสธของกลุ่มชนของนบีลูตนะในคำสั่งของนบีลูตในคำสั่งใช้ของนบีลูต เห็นไหมครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เล่านะอัลกุรอานมากมายเลยนะครับแล้วก็ด้วยกับสาเหตุเนี่ยนะครับที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้พวกเขาเหล่านั้นให้ทำความสะอาดจากความชั่วเลวต่างๆเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เล่าให้ฟังอีกว่า พอเขาใช้ให้ทำความสะอาดใช้ให้เป็นคนที่ดีใช้ให้มีพฤติกรรมที่ดีไปสอนเรื่องที่ดีๆบอกไอ้เนี่ยมันไม่ถูกไอ้เนี่ยไม่ดีนะ อัลลอฮ์ก็เล่าไว้อีกว่าไอ้พวกนี้ตอบว่าไง วามากานะยาวาบะกอมีอิลลาอังกอลูอุคริยูฮุมมินกอรยะติกุมอินนะฮุมอูนาซุนยะตะตอฮารูนนะครับอัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้นะว่าวามากานะยาวาบุกอมีฮีเมื่อไม่มีคำพูดใดๆนะไม่มีคำตอบใดๆจากกลุ่มชนของนบีลูตเลยอิลลาอังกอลูก็นอกจากว่าอะไรไอ้คนในกลุ่มชนของนบีลูตเนี่ยว่าอุคริยูฮุมมินกอรยะติกุมอินนะฮุมอูนาซุนยะตอฮารูนก็เอาออกไปสิเอาใครที่ไม่ชอบทำแบบนี้ก็ไปอยู่ที่อื่น นะเอาไปอยู่ที่อะไรไปอยู่ตำบลอื่นไปนะพอไปเรียกไปร้องนะไปบอกมันแบบนี้มันไม่ดีไม่ดีไม่งั้นไอ้ใครที่ดีเอามันออกไปไม่ให้อยู่พวกฉันก็จะชั่วกันอยู่ในตำบลของฉันนี่แหละฉันก็มีพฤติกรรมของฉันแบบนี้ฉันก็อยู่ในกลุ่มชนของพวกฉันอย่างนี้แหละนะเพราะอะไรไอ้คนที่สะอาดสะอาดก็อะไรอุนาซุนยะตะตอฮารุนก็เอาออกไปกลุ่มชนไหนที่สะอาดที่ไม่ทำไม่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะ ที่ขยักขยงที่สะอิดสะเอียนกับพฤติกรรมก็ออกไปนะครับและเราก็เล่าอิฟามากานะยาวาบุกอมีอิลลาอังกอลูอัคริยูอาลาลูตมินกอรยะติกุมอินนะฮุมอุนาซุนยะตะตอฮารูนเนี่ยในอายะที่56นะครับ จากสุเราะห์นัมนะครับ บอกว่าอะไรเอาออกไปนะ ไม่มีคำพูดใดๆเลยจากกลุ่มชนของนบีลูตนอกเสียจากพวกเขาก็กล่าวกับนบีลูตบอกว่าเอาออกไปเลยกลุ่มชนของลูตก็ออกไปจากตำบลของพวกสู่เจ้าทั้งหลายอินนะฮุมอุนาซุนยะตะตอฮารูนเพราะว่าพวกเขานั้นเป็นกลุ่มชนที่มีความสะอาดฟะอันยัยนาฮูวะอะฮละฮู และอัลลอฮ์ก็บอกว่าอะไรและเราก็ได้ให้เขานั้นปลอดภัยฟะอันยัยนาฮูวะอะฮละฮูนะ วะอะฮละฮูแล้วก็กลุ่มแล้วก็อะไร กลุ่มชนของเขาเนี่ยเราได้ให้ความปลอดภัยหมดเลยอิลลัมรออาตาฮูนอกจากภรรยาของนบีลูตเห็นไหมคนอื่นสะอาดเอาไปเอาออกหมดเลยแต่ว่าภรรยาของนบีลูตเนี่ยนะคนเดียวเท่านั้นบอกว่า ลูกหลานอะไรเอาออกไปหมดเลยนะนอกจากภรรยาของนบีลูตก็ดัรนาฮามีนั่นกอบีรีนว่าเราได้กำหนดให้นางนั้นเป็นคนหนึ่งจากคนที่อะไร จมอยู่เป็นคนที่ถูกลงโทษพี่น้องครับ ในหะดีษนะที่ได้เล่าเอาไว้หรือว่าในตัฟซีรเนี่ยที่บรรดานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยได้อธิบายไว้ถึงสภาพการนะครับพี่น้องลองนึกนะว่าเหตุการณ์ที่อัลลอฮ์ลงโทษเนี่ยที่อัลลอฮ์ใช้นะครับที่อัลลอฮ์ใช้ให้มาลาอิกะฮ์มาแล้วก็เอามาลาอิกะฮ์ให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยยกนะ เอายกแผ่นดินตรงนั้นเนี่ยขึ้นไปข้างบนแล้วก็คว่ำลง นะคว่ำลงเอาหินมาจากนรกเนี่ยมา ตกลงมาเป็นฝนเนี่ยนะครับ เนี่ยวะอัมตอรนาอะลัยฮิมมะตะรอนเนี่ยนะและเราก็ได้ฝนเนี่ยตกลงมาบนพวกเขานั้นฟาซาอามัตรุนมุนดารีนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นฝนที่ชั่วที่เลวเลยที่เอามาให้บรรดาผู้ที่ถูกบอกข่าวร้ายเอาไว้แล้วนะครับเราได้ฝนเนี่ยมันตกมาแบบถล่มทลายพี่น้องนะ เมียของนบีลูตเนี่ยไม่เชื่อนะบอกว่าให้ออกไปให้ออกแล้วก็เสร็จแล้วพอออกมาพ้นตำบลแล้วเนี่ยออกมาพ้นตำบลแล้วอย่าหันกลับไปมอง ห้ามนะไม่ให้อะไรไม่ให้หันกลับไปมองเลยไอ้ความรุนแรงของอาซาบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงลงโทษนะครับ แต่ว่าภรรยาของนบีลูตไม่ฟังหันกลับพอเดินออกมาแล้วหันกลับ ซุโบฮ์เขาบอกให้เอาคนออกไปหันกลับพอหันกลับไปมองเป็นไงละลายเลย ลองนึกดูที่ว่าอาซาบเนี่ยมันแรงขนาดไหนที่อัลลอฮ์ลงโทษกับชนกลุ่มนั้นเห็นไหมครับอ้าวอันนี้อยู่ในสุเราะห์อันนัมตั้งแต่อายะห์ที่56ถึงอายะห์ที่58นะครับซึ่งอายะห์กอรยะห์นี้ตำบลนี้เนี่ยเป็นตำบลที่ถูกรู้จักเลยนะครับว่าเป็นตำบลที่เกิดเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เรื่องราวของเหตุการณ์ต่างๆที่มีความสกปรกเหล่านี้เนี่ยที่เกิดขึ้นนะเป็นตำบลที่เขาปฏิเสธคนที่มีความสะอาดนะ ไม่ให้เข้าไปอยู่นะครับว่า เนี่ยนะครับให้ไปอยู่ให้ไล่ให้ออกไปพร้อมกับรอซูลของพวกเขาเหล่านั้นแล้วก็พวกเขาเหล่านั้นก็ต้องการที่จะเอาคนที่อะไรคนที่เอาคนที่คนอื่นๆนะครับแล้วก็คนที่เป็นผู้ที่ศรัทธาเนี่ยออกไปจากตำบลนี้เพราะว่าอะไรพวก เขาเหล่านั้นฟีนัดรีฮิมอุนาซุนยะตะตอฮารูนเพราะว่ามองว่าไอ้พวกนี้พวกสะอาดไอ้พวกที่ไม่เอาอะไม่ยุ่งไม่มาเรื่องกามโลกีเรื่องกิเลสต่างๆเหล่านี้เนี่ยนายพวกนี้บอกคนสะอาดอะคนสะอาดออกไปอยู่ข้างนอกนะครับอ้าวนะเอาอันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับ ว่ามา กานายาวาบุกอมิฮีอิลลาอังกอลูเนี่ยเขาบอกว่าหมายถึงมาอายาบูบิมายากูนายาวาบันนะอัมมากัลละมะฮุมบิฮิลูตบอกว่าก็คือพวกเขานั้นไม่ตอบไม่โต้ตอบอะไรไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเลยนะนอกเสียจากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่อะไรล่ะนบีลูตได้พูดกับเขาก็คือการปฏิเสธนะการปฏิเสธ จากคำพูดที่นบีลูตเนี่ยได้พูดได้สอนนะอันนะฮุมอุนาซุนยะตอฮารูนเนี่ยก็คือ เป็นการอะไรซักรียะตันบิฮิมนะคือ ไม่ได้พูดแบบจริงใจนะว่าเอาไอ้คนที่ไม่เอาไม่ได้ทำชั่วไม่ได้ทำพฤติกรรมแบบนี้ไปเลยพวกมึงพวกคุณเป็นคนสะอาดเป็นคนดีคุณก็ออกไปเลยเปล่านะแต่ว่าเนี่ยนักวิชาการตัฟซีรได้อธิบายว่าเป็นการซักรียะก็คือเป็นการ เขาเรียกเป็นการว่าแดกนะไม่ใช่เป็นการชมว่าคุณเป็นคนดีคุณก็ออกไปเปล่านะเป็นการซักรียะนะ บอกว่าอะไรอันนะอินนะฮุมอุนาซุนยะตะตอฮารูนเป็นการซักรียะว่าจะตอฮารุมมินันฟาวาฮิชเนี่ยนะ อิฟติคอรอนบิมากานูฟีฮิมินันกอดารอก็บอกว่าพูดเหมือนกับเป็นว่าแดกไปไปมึงสะอาดกันก็ออกไปที่อื่นเลยไปพวกสะอาดไปไม่ต้องเข้ามาอยู่อย่างเนี้ยประมาณแบบเนี้ย ไปไปไปออกไปออกไปไอ้พวกคนดีไม่ต้องมาอยู่ไม่ต้องมาอยู่อย่างเนี้ยนะเป็นการแบบเหยียดหยามอีกอันหนึ่งไม่ใช่เป็นการพูดว่าให้ออกไปนะพวกคุณคนที่สะอาดพวกเราเนี่ยไม่ดีพวกเราเลวเปล่านะครับแต่ว่าพูดแบบประชดประชันพี่น้องครับพูดแบบประชดประชันกันนะว่าอ้าวคุณสะอาดคุณก็ ออกไปอยู่ข้างนอกนะครับอ้าวหลังจากนั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวนะครับอัลลอฮฺตะอาลา บอกว่าอัลกุรอานเนี่ยทรงเรียกตำบลนี้ว่าเป็นตำบลอะไรตำบลลูตนะกอรยะตุเกามิลูตนะบิกอรยะตินมุตะฟิกาตหรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นตำบลกอรยะมุตะฟิกาตนะเป็นกอรยะเป็นตำบลที่ถูกอาซาบถูกลงโทษนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เล่าต่อไปอัลัมยะตีฮิมนาบาอุลลซีนะมิงกอบลิฮิมเกามานูวะอาดวะซะมูดนะวะเกาเม อิบรอฮีมวะอัสฮาบินมัดยะนะวันมุตาฟิกาติอัตัตฮุมรุซุลุมบินบายีนาตอัลลอฮ์เล่าบอกว่าเห็นไหมข่าวก่อนๆจากนบีก่อนๆเวลาพูดถึงคนไม่เชื่อคนไม่ฟังคนดื้อคนรั้นอัลลอฮ์ก็เล่าไว้ในอัลกุรอานนะแล้วก็ถามเอาไว้ในอัลกุรอานว่าอ้าวไอ้ข่าวของคนที่มาก่อนจากพวกท่านน่ะมันไม่ได้มาถึงพวกท่านเลยหรือ ข่าวของใครอ่ะข่าวของคนในยุคของอะไรของนัว ไอ้พวกนี้เชื่อนบีไม่เชื่อนบีไม่เชื่อนบีอัลลอฮ์ก็ทำลายอันนี้ก็เป็นข่าวมาแต่อัลลอฮ์ที่ถามเนี่ยถามมาไม่ใช่ถามไม่ได้ถามต้องการที่จะรู้แต่ถามว่าทำไมล่ะไม่เคยรู้เลยเหรอว่าไอ้คนก่อนๆที่มันไม่ฟังนบีน่ะมีใครรอดมีใครปลอดภัยมั่ง อัลลอฮ์ต้องการอย่างนั้นที่ถามน่ะอาลัมยะตีฮิมนาบาอุลลาซีนะมิงกอบลิฮิมนะว่า ไม่ได้ข่าวก่อนข่าวของคนก่อนๆมันไม่ได้มาถึงพวกท่านทั้งหลายพวกท่านหลายไม่เคยได้ผ่านหูไม่เคยได้ยินกันเลยหรือนะอุมมะก่อนๆเนี่ยจากกลุ่มชนของนบีนูฮ์วะอาดโกมอาด นะว่าสมุดกลุ่มชนสมุดวะเกามาอิบรอฮีมกลุ่มชนของนบีอิบรอฮีมวะอัศฮาบุนมัดยะนะแล้วก็คนกลุ่มชนของมัดยันชาวมัดยันวันมุตาฟิกาตแล้วก็ไอ้กลุ่มชนที่ในตำบลเนี่ยนะตำบลของนบีลูตเนี่ยนะเรียกว่ามุตาฟิกาตเนี่ยอัตัตฮุมรูซุลูฮุมนะว่ารอซูลมาหาพวกเขาทั้งหมดแหละ นะแต่ละกลุ่มชนน่ะ กลุ่มชนของอาดสมุดก็นบีฮุดนบีซอและห์มานะรอซูลมาหาหมดแหละอาตัดอุมรุซุลุบินไบยีนาต เอา ความชัดเจนเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเล่ามาบอกมาสอนทั้งหมดนั่นแหละฟามากานัลลอฮุลิยุซลีมาฮุมนะอัลลอฮ์เนี่ยไม่เคยที่จะซอเลมไม่เคยที่จะทำใครเลยที่ลงโทษนะอยู่ๆเอาไอ้คนที่อีหม่านไว้บนเรือในยุคของนบีโนไอ้คนไม่ขึ้นเรือให้จมน้ำตายทั้งหมด เนี่ยอัลลอฮ์โหดหรือเปล่าอัลลอฮ์อาธรรมกับคนพวกนี้หรือเปล่าไอ้โกมอาร์ตโกมสมุดพอส่งนบีซอและห์มาส่งนบีฮูดมา ไม่ฟังนบีฮูดไม่ฟังนบีซอและห์ทำยังไงเอาลมเย็นให้พัดผ่านตาย นะ พัดผ่านไปแล้วเอาลากกระชากขึ้นไปแล้วไปหมุนให้คอหลุดคอขาดร่วงลงมาตาย เอาเสียงกัมปนาตมาให้หูแตกแก้วหูแตกตายทั้งที่ไอ้พวกนี้ตัวใหญ่เนี่ยข่าวพวกนี้มันไม่ได้มาถึงพวกท่านเลยกันนั้นหรือเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะอัลลอฮ์ก็ให้รอซูลมาแล้วก็มาสอนมาบอกทั้งหมดเลย เอาความจริงเนี่ยมาบอกทั้งหมดรอซูลแต่ละไม่เคยมาปกปิดอะไรเลยว่าถ้าใครทำไม่ดีเนี่ยอัลลอฮ์ลงโทษทั้งหมดรอซูลมาปิดหรือเปล่าไอ้พวกนี้ ที่มันโดนลงโทษนะเปล่านอกจากว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่เชื่อรอซูล นอกจากไอ้พวกนี้ที่มันโดนเนี่ยเพราะมันไม่เชื่อรอซูลอัลลอฮ์ก็เลยบอกฟามากานัลลอฮุลิยุซลีมาฮุมนะรู้เอาไว้เถอะนะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่เคยอาธรรมต่อบ่าวเลย อัลลอฮ์จะทำได้ยังไงแล้วก็พออัลลอฮ์สร้างมนุษย์พอให้มนุษย์มาให้มีกลุ่มชนขึ้นมาอัลลอฮ์ก็ให้นบีมาแล้วก็ให้มาบอกว่าถ้าใครทำดีได้ดีใครทำไม่ดีก็ต้องได้ไม่ดีเนี่ยก่อนที่จะลงโทษไม่ใช่เพราะปล่อยพอสร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยอ้าวใครจะอยู่ยังไงอยู่ไปเลยนะอ้าวไอ้ใครจะอยู่แบบสบายจะอิบาดะห์ไปหาเรื่องอิบาดะห์กันอ้าวใครจะละหมาดหาแบบละหมาดกันเอาเองไม่ต้องให้นบีมาใครที่จะเชื่อเรื่องอัลลอฮ์เอาเชื่อกันเอาเองจะเชื่อยังไงไม่ต้องให้หลักการไม่ต้องให้หลักฐานอะไรมาทั้งสิ้นต่างคนต่างเกิดมาแล้วต่างคนก็ต่างเชื่อกันตามตัวใครตัวมัน ถ้าใครไม่ทำไม่ดีและอัลลอฮ์ก็ลงโทษถ้าแบบนั้นสิอัลลอฮ์อาธรรม เพราะอัลลอฮ์ไม่ให้นบีมาแต่นี่อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นมาแล้วอัลลอฮ์ก็ให้นบีมาสอนมาบอกนะ หลังจากที่พวกมันไม่เชื่อนบีแล้วต่างหากเล่าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ลงโทษ นะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ก็เลยบอกว่านี่นะวันนี้ใครอย่ามาบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยโหดอัลลอฮ์เนี่ยอธรรมนะเปล่านะ ฟะมาการอัลลอฮุลิยุลิมาฮุมอัลลอฮ์ไม่ได้อธรรมต่อใครเลยนะวะลากินกานูอัมฟุสฮุมยัสลิมูนแต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นอธรรมช่อฉนต่อตัวของพวกเขาเหล่านั้นเองต่างหากเห็นไหมครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้เพราะฉะนั้น เรื่องราวต่างๆนะครับที่อัลลอฮฺได้เล่าเอาไว้ว่าแต่ละนบีนั้นอัลลอฮฺแต่ละกลุ่มชนอัลลอฮฺให้นบีมาตั้งนั้นแต่ว่าการที่อัลลอฮฺลงโทษนั้นพระองค์ทรงลงโทษหลังจากที่คนกลุ่มต่างๆเหล่านั้นเขาไม่เชื่อนบีต่างหากไม่ใช่ว่าพอไม่เชื่อลงเลยไม่มีใครมาสอนไม่มีใครมาบอกแล้วก็ลงเลยพับแผ่นดินเลยคว่ำแผ่นดินเลยเอาน้ำท่วมเลยเปล่าหลังจากนบีมาบอกได้แล้วไม่เชื่อเราถึงได้ลงโทษนะครับพี่น้องครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับในกลุ่มชนของนบีลูตขอพี่น้องได้ติดตามในตอนต่อไปวันนี้ต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม